เช็คเอาท์ Harbourfront ไปเที่ยวต่อที่สนามบินกัน
ฮัลโหล โอ้ย จะไปสถานีไหน
เราก็จะออกจาก Harbourfront ไป ไปไปเปลี่ยนสายไหมพ่อ ไปเปลี่ยนสายที่ เป็นสาย เราตอนนี้เราอยู่สายสีม่วงใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสายสีเขียวเหมือนเมื่อวานใช่ไหม โน่น
พ่อลูกคุยอะไรกันเนี่ย
เจอแล้วนี่แหละนี่แหละที่แม่อยากพามาตรงนี้แหละเดี๋ยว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 ไปดับกระเป๋าก่อน ไปเช็คอินก่อน เฮ้ยเดินผ่านตรงนี้อีก เดินจีเดินไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้นี่แหละที่แม่อยากพามาก็คือเห็นไหมภาพมันสวยมากเลย ฮะ
มันแบบมันอาร์ต งานอาร์ต
เดินไปหนูเดินไปใกล้ๆพี่บาแป๊บนึง เดินใกล้ๆพี่บาพี่บาเขาไม่สนใจแม่หรอกแต่เขาเดินไปเดินไปเลยเดินไปแตะไหล่เขาเลย เดินไปดิ
ทำไมพี่มากระเป๋าใหญ่กว่าเพื่อนเลย
นู้นคนนู้นก็ใหญ่ นี่แหละอยู่ ตรงที่อันนี้คือ row เจ็ด ใช่ไหม row เจ็ด เรามา Check in ที่การบินไทยที่ row ที่แปด row แปดเดินมาโอ้โห ตอนแรกกะว่าจะต้องไปเดินตามหาปรากฏว่าเจอที่นี่เลย สวยงาม โอ้โหไปเขาก็ไปวิ่งกับพี่น้าไป สวยงามมากอะ ขยับมาฝั่งนี้นิดนึงขยับมาฝั่งนี้นิดนึง หนูขยับมาฝั่งนี้เลยลูกแม่จะได้เห็นข้างบน เอ้ย
ลิหมุนจนงง
หืม
นี่พ่อจะพาไปกระโดด อันนี้กระโดดเลยก็จะนับสามนะ
อันนี้กระอ่ากระโดด
นับนับหนึ่งสองสามกระโดดตอนสามนะ หนึ่งสอง สาม เอาใหม่เอาใหม่
กางแขนกางขาออก
เอาใหม่ หนึ่งสองสาม ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ ลิบินแต่นะยังไม่โดดเลยพอนับสามแล้วหนูไม่โดดเลยนะ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
จะดูดนมนอนเหรอคะ จะดูดนมหลับแล้วเหรอคะ สวยเวอร์วังมาก ตัวเล็กกันจิ๊ดลิดอยู่ตรงโน้น แล้ว
พี่ชบากำลังเช็คอินรับ boarding pass ตรงโน้น ส่วนของพวกเรารับเรียบร้อยกำลังจะเข้าไปข้างในแล้ว ขาออก Terminal สองก็โอ้โห มุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดกว่าจะผ่านไปได้แต่ละจุดสวยทั้งนั้นเลย
นี่ you order what you want?
I want snow mountain.
ดังๆ
I want snow mountain.
Snow Mountain Frappe Mocha.
That one is our coffee. Is it okay for her?
It's okay for me and her. <laughs>
Medium or large?
Normal.
Normal. Sugar?
Yes, normal sugar. Um
Zero, twenty-five, fifty, seventy-five,
seventy-five.
seventy-five.
เอามาจ้ะ
Four dollar ninety.
เอามาแตะสิ อ่าหนูแตะ
Okay, thank you.
Thank you. <laughs>
อันนี้เป็นน้ำ
อืม
เราต้องเอา
ไปไม่รู้อ่ะ
Good job. อืม อืม
เย่
เย่ได้กินแล้ว ดึงออกไปถ้าทุบอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะพัง
ดึงออก
อ่า
กี่โมงแล้ว
เดี๋ยวแม่ดูนาฬิกาให้ อ่าหนูกินก่อน
ไม่เจอ
สั่งเองกินเองนักเลงพอลัลลิเนี่ย
นักเลงพอทำไมว่าหนู
นักเลงพอเลยนะ สั่งเองกินเอง
แม่เปิดฝาได้ไหม
ฮะ
เปิดฝาหนูจะตัก
หนูจะตักกินครีมเหรอ
ใช่
ดีค่ะ <laughs> สวัสดีคุณครูค่ะ ค่ะ <laughs> น้องนนท์ไปซื้ออะไรลูก ซื้ออะไรครับ สวัสดีครับ เอาลัลลิหาลัลลิไม่เจอ ลัลลิ
นี่เราจะกลับด้วยการบินไทยค่ะ
อ่าถอยไปให้ดูหน่อยค่ะว่าขึ้นเครื่องอะไรเนี่ย โอ้ โอเค
ค่ะแล้วแล้วนั่งเครื่องบินเดียวกับพี่บาหรือเปล่า
เครื่องเดียวกันค่ะ
พี่บาอยู่กรุ๊ปบีเหรอ
อ่าอันนี้เป็นฮะ
พี่บาอยู่กรุ๊ปบีเหรอ พี่บาอยู่กรุ๊ปบีเหรอคะ
น่าจะใช่มั้ง น่าจะใช่อะค่ะ อลิจะกลับแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากอยากไปสิงคโปร์ต่อ
อะไรนะ
โคตรสนุกมาก
เอ้าอยู่ข้างๆมีกระจกด้วยอะ
มันใช่
วันนี้เราลุ้น เราลุ้นว่าเรา
จะตกหลุมอากาศไหม
วันนี้มี turbulence ไหม จริงเหรอ
อะไรคือ turbulence น่ะ
เราไปเราไปซ้อมมาจาก Universal มาแล้ว
อู้ ยังไม่อยากกลับเลย อยู่ต่อได้ไหม
ใช่
แต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้อง ทำได้ไงวะ งงตั้งแต่มึงเอากับกล้วยแล้ว